ดูป้าดูป้าดูบล็อกบล็อก
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้รอบบ่ายนะคะ ทุกคนค่ะเบลก็กำลังจะแพ็คของ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะทุกคนเบลก็ออกไปส่งของบ่ายทุกวันเนาะแล้วก็ไปรับลูกใช่ไหมล่ะอ่าเมื่อวานนี้อ่าลงเกี่ยวกับเสาวรสไปนะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่สนใจก็คือเบลพูดไปที่สนใจไปฝากเบลซื้อเบลก็ซื้อให้นะคะ ก็มีพี่พี เอฟ ซี หลายคนฝากเบลซื้อนะแล้วก็ถามว่ามะนาวที่บ้านเบลน่ะเปรี้ยวหรือเปล่า มันมีน้ำเยอะไหมอะไรอย่างนี้เนาะเบลก็เลยเก็บไปให้ด้วยแล้วก็แถมเข้าไปในกล่องด้วยนะคะ ผู้ใดอยากได้สั่งของขอมะนาวเบลก็แถมให้นะทุกคนถ้ามันแบบไปดูแล้วมันลูกมันตึงๆใสๆแบบโอ้ยมันแบบมันพร้อมที่จะแบบว่าแตกน้ำแล้วอ่ะทุกคนเบลก็จะเก็บให้เก็บให้เรื่อยๆค่ะ เพราะว่าต้นมะนาวต้นเนี้ยมันขายไม่ได้หรอกทุกคนเคยมีคนมาซื้อกับเบลนะเบลก็ขายให้นะแต่ว่าเบลเก็บให้เต็มกล่องเลยนะคือมันมันมีน้ำอยู่นะมันก็รสเปรี้ยวนะทุกคนแต่มันลูกเล็กมันไม่ลูกใหญ่เพราะต้นมันก็แก่แล้ว ต้นมันก็อยู่มานานแล้วเนาะไปเจอต้นที่บ้านพี่เตยน่ะลูกใหญ่มากแล้วก็น้ำมันเยอะมากเลยนะทุกคนเพราะว่าพี่เตยก็เพิ่งปลูกไปนะต้นนี้น่าจะอยู่ตั้งแต่เบลยายายเบลอยู่นู่นแหละมั้งทุกคนเบลเห็นมาตั้งแต่ต้นข้างบ้านเนี่ยเพิ่งเห็นแต่ต้นหลังบ้านน่ะเบลเห็นมานานแล้วทุกคนนะก็อยู่มานานนานมากแล้วผลมะนาวก็จะประมาณนี้ทุกคนมันจะไม่ใหญ่มากมีใหญ่แค่ลูกเดียวเนี่ยลูกเนี้ยเบลเก็บได้นะทุกคนเนี่ยมันก็จะลูกประมาณนี้มันไม่ใหญ่นะเก็บอยากได้เบลก็เก็บแถมให้นะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าในกรุงเทพน่ะอู้ขนาดในตัวอ่าเขาเรียกอะไรอำเภอในตัวเมืองในอำเภอบ้านที่บ้านที่เบลอยู่นะทุกคนก็เขาก็ขายแบบถุงหนึ่งมันจะมีอยู่ประมาณสองลูกเขาขายสิบบาทพุ่นเด้อมันลูกเล็กๆอย่างนี้แหละลูกเล็กๆแบบนี้ด้วย ถ้าใครมาซื้อสินค้ากับเบลอยากชิมมะนาวเบลก็แถมให้นะคะ ทุกคนค่ะแล้วแต่วันบางวันเก็บได้เยอะก็แถมเยอะบางวันเก็บได้น้อยก็แถมไม่ค่อยเยอะนะคะ ไปส่งของกลับมาเรียบร้อยเบลก็เลยพาเด็กๆแวะที่ตลาดถ้าเป็นวันพุธก็จะมีตลาดคลองถมหน้าโรงเรียนน้องอนาเนาะทุกคน วันนี้เขามาขายสตรอเบอรี่พาเด็กๆไปเดินตลาดโอ้อันน่าสีไงเลยค่ะทุกคนค่ะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ทุกคนโอ้ยปุ่นบ่ซื้อให้กับบ่ได้ละค่ะบ่ถอยออกจากร้านเลย <laughs> เราก็เลยแบบว่าซื้อมาหนึ่งกล่อง กินคนเดียวเบิดเลย พี่เตยก็เป็นคนล้างให้แล้วก็เอาอันเขียวๆออกให้ทุกคนกินเอากินเอาแบบไม่สนใจใครเลยทุกคน <laughs> วัดดีกับว่าวัดดีป้าเอาสตรอเบอรี่ย่างเดียวค่ะแล้วก็แวะมาเล่นกับไข่หวานทุกวันเลยนะคะ มาหยอกกันบ้าง วันนี้น้องง่วงนอนทุกคนน้องก็เลยแบบอยู่นิ่งให้เราเกาพุงนะวันไหนบ่ง่วงนอนละคุณเอ้ย กับเบลไม่รู้เป็นอะไรนะเล่นแรงแรงกับคนอื่นก็ปกติธรรมดาหรือว่าเรามันจะเป็นแบบกลิ่นเราแรงหรือเปล่าแมวจะไม่ค่อยชอบเบลสักเท่าไหร่นะทุกคนแต่เบลชอบแมวนะแต่นางก็ไม่ชอบเรา <laughs> แต่ไม่เป็นไรเบลชอบเขา <laughs> เบลทำได้ทนได้ทุกอย่างแหละพี่เอดินเลิกโรงเรียนมาสงสัยเหนื่อยทุกคนหลับมาถึงบ้านก็ยังนอนหลับจ้อยเลยไม่ตื่นเลยตั้งนานนะทุกคนมาจอดบ้านพี่เตยตั้งนานกว่าลูกจะตื่นเบลไปตลาดเบลก็เลยได้ขนมจีนมาทุกคนเขาขายเป็นชุดชุดละสามสิบบาททั้งมีแบบว่าผักด้วยแล้วก็มีน้ำยาขนมจีนด้วยแล้วก็มีขนมจีนด้วยทุกคนชุดละสามสิบบาทได้บอกร้อยเลยค่ะเบลก็เลยซื้อมาเพราะว่าวันนั้นน่ะเบลตัดปีกล้วยมาใช่ไหมเบลอยากกินปีกล้วยกับขนมจีนมากเลยทุกคนเบลก็เลยเดินไปเอาปีกล้วยที่บ้านน่ะมาให้พี่เตยอาหั่นให้นะคะพี่เตยก็ใส่มะนาวด้วยทุกคนมันยังสิบ่ดำบ่เละน่ะนะคะแต่แต่ความจริงพี่เตยบอกว่าต้องใส่อ่ามะขามเปียกแล้วก็โอเคแต่มะนาวก็ได้เหมือนกันถ้าหั่นแบบเนี้ยฝอยๆนะทุกคนเฮ้ยแซ่บมากเลยนะปีกล้วยหลังบ้านเราก็คืออร่อยมากเลยค่ะก็พาเด็กๆมานั่งกินข้าวอยู่ที่บ้านพี่เตยนะกินผู้เดียวมันบ่แซ่บกินกับลูกมันก็กินข้าวบ่แซ่บค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าถ้ามีคนเยอะๆแบบทั้งคุยไปด้วยทั้งกินไปด้วยน่ะมันจะได้อรรถรสแล้วก็กินอีหยัง กะแซ่บค่ะถ้าเป็นกับข้าวเฮือนเอื้อยเบลนะแต่ถ้าเบลทำกินเองคนเดียวเนี่ยข้าวมันไก่ก็ยังเหลืออยู่บ่เบิด <laughs> เบลคงจะได้แบบว่าเอาใส่ถุงแล้วก็ฟิตใส่ช่องฟิตไว้เนาะเวลาที่จะให้เด็กๆกินก็เอาไปแบบใส่ไมโครเวฟเลยน่าจะได้อยู่นะทุกคนเบลได้ไก่ทอดกับเฟรนช์ฟรายมาให้เด็กๆด้วยน้องนาเขาก็ได้สตรอเบอรี่ไก่ทอดเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยนะคะกินกินก่อนหลังหลังเลิกเรียนนะจะกินหิวหิวมากทุกคนเบลเองก็ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยเบลก็รอกินกับลูกทุกวันนะคะทุกคนเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วแหละช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินข้าวเที่ยงเลยกินแค่รอบเช้ารอบเดียวแล้วก็นุ่นอีกทีบ่ายสามพอบ่ายสามอ่ามาถึงบ้านก็มืดก็ค่ำห้าโมงหกโมงอาบน้ำพาลูกเข้านอนก็ไม่อยากกินอะไรแล้วทุกคนคือทำไปทำมามันก็ชินนะเนาะมันก็ชินไปแล้วกินบ้างไม่บางครั้งก็กินข้าวเย็นบางครั้งก็ไม่กินวันที่ทำข้าวมันไก่นะก็คือยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงก็เลยกินไปประมาณจานหนึ่งนี่แหละทุกคนก็อร่อยอร่อยมากเลยแหละนานๆทำกินทีก็ได้อยู่นะทุกคนข้าวมันไก่แต่ว่าต้องเล่นใหญ่หน่อยทำตั้งแต่กลางเว้นจนว่า หอดเอ่อมืดกักชั่วที่ได้กินข้าวค่ะเบลได้ขนมครกไส้ทะลักมาด้วยไส้มันม่วงไส้มะพร้าวไส้อ่าข้าวโพดแล้วก็ไส้เผือกทุกคนไส้เขาให้ไส้เยอะมากกองหนึ่งนี่ประมาณอ่า ใบเขียวแล้วก็เหรียญเหรียญสิบอันหนึ่งทุกคนประมาณนี้ก็ได้เยอะอยู่ไส้ทะลักอร่อยดีหวานหวานกำลังดีเลยทุกคนเด็กๆก็ตื่นแล้วน้องอนาอู้ทุกคนขาตอนเช้าเบลมัดผมให้อย่างสวยเลยนะแล้วก็พอไปโรงเรียนอ่ะคุณครูก็จะบอกว่าเวลาที่อนาจะนอนกลางวันนั่งกับสิไล่ผมนั่งออกดึงออกเบิดจุกใดเป็นจุกใดนี่พอเลิกเรียนกลับมาเราจะรัดผมให้ก็ไม่เอานะทุกคนนี่สภาพเป็นอย่างที่เห็นค่ะเดี๋ยวจับอาบน้ำไม่เป็นไรหรอกทุกคนกินก่อนขอกินก่อนแต่ว่าล้างมือแล้วนะล้างมือเรียบร้อยแล้วก็ อ่าเดี๋ยวจะกินเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็ enjoy อยู่ในบ้านพี่อดินก็ไม่มีการบ้านทุกคนไปเรียน summer ก็ก็ดีเหมือนกันนะเขาก็สอนดีอยู่นะทุกคนถือว่าโอเคเลยแหละเรียน summer อะมีหลายๆคนนะคะถามมาเกี่ยวกับเรื่องของน้องอดินภาษา ว่าพูดกี่ภาษาอดินกับมนาพูดกี่ภาษานะคะหลักๆเลยเราก็จะพูดกันภาษาไทยตั้งแต่อยู่ที่นู่นแล้วเนาะตัวเบลเองก็พูดภาษาไทยกับลูกมาตั้งแต่แรกภาษาอิหร่านนะคะเบลเองก็พูดได้งูงูปลาปลาเบลก็ไม่ได้แบบเก่งขนาดนั้นนะทุกคนแบบคำศัพท์เป็นถูกตัวทั้งหมดอะไรเงี้ยเบลก็พูดไม่ค่อยได้แล้วก็มันก็ไม่ค่อยได้พูดด้วยทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็จะพูดแต่ภาษาไทยแล้ว เด็กๆเขาก็พูดภาษาไทยนะคะภาษาอิหร่านถามว่าฟังได้ไหมเขาฟังได้เขาฟังรู้เรื่องนะคะทุกคนค่ะพูดได้เป็นบางคำแต่ว่าอ่าช่วงหลังๆเนี่ยพอมาอยู่ที่เนี่ยก็ไม่ค่อยได้พูดแล้วเพราะว่าการสนทนามันก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยหมดเลยเด็กๆเขาก็ปรับสภาพไปกับเราไปด้วยนะคะเผื่อว่าโตขึ้นเขาอยากจะเรียนหรือว่าอะไรเงี้ยเบลก็ส่งเสริมให้นะคะได้หลายๆภาษาก็ดีเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่ดีเบลก็อยากสอนอยากพาลูกพูดอยู่นะทุกคนแต่ว่าเบลก็พูดไม่เป็นเบลพูดไม่ค่อยเก่งเบลเบลก็เลยไม่รู้ว่าจะสอนลูกวิธีไหนอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะพูดแต่ภาษาไทยเบลก็พูดภาษาไทยเลยภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยทุกคนภาษาอังกฤษเขาก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนเขาก็บ้านเราเขาก็สอนอยู่แล้วเนาะแต่ภาษาที่สามของเขาแต่ภาษาตั้งแต่เกิดอ่ะเขาฟังรู้เรื่องนะทุกคนทั้งสองคนเลยแต่ว่าเขาไม่ค่อยพูดแล้วช่วงนี้เบลก็แทบจะลืมไปแล้วอ่ะทุกคนเบลเบลไม่ได้พูดเลยนะช่วงนี้เบลก็ไม่ได้พูดเลยกับเพื่อนกับอะไรเบลก็ไม่ไม่มีพูดไม่ได้พูดเลยมันก็แบบมีบางคำที่มันลืมไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ถามว่าให้ฟังเข้าใจไหมก็มีบางคำที่ฟังเข้าใจ yes no okay อะไรเงี้ยเราเราก็แปลได้เราก็ฟังได้นะแต่ว่าจะให้ฟังแบบยาวๆเงี้ยเบลก็ฟังไม่ได้แล้วก็เวลาจะพูดน่ะกลัวเราพูดไม่ถูกจะไปพูดกับลูกอะไรเงี้ยมาอยู่ใหม่ๆอ่ะน้องอดินก็พูดอยู่นะเบลก็พูดกับลูกเหมือนพอเขาไปโรงเรียนแล้วบทสนทนามันเปลี่ยนไปสภาพแวดล้อมคือการเป็นอยู่อย่างเงี้ยมันเปลี่ยนไปทุกคนก็พูดภาษาไทยทั้งหมดเลยน้องก็เลยแบบจำภาษานั้นมาแล้วพอไปเรื่อยๆไปโรงเรียนทุกวันอย่างเงี้ยก็พากันพูดเก่งขึ้นเราก็มาอยู่นี่จะสงกรานต์อีกปีแล้วเนาะเพราะว่าเบลพาเด็กๆมาก็คือมาเริ่มเล่นสงกรานต์เลยเนาะเล่นสงกรานต์พอจะมาสงกรานต์อีกรอบหนึ่งมันก็จะครบปีแล้วนะทุกคนก็จะครบปีแล้วก็ถือว่าเด็กๆก็จะปรับสภาพได้ดีแล้วก็ปรับตัวได้เก่งแล้วก็เรื่องภาษาอย่างเงี้ยเบลคิดว่าเขาคงไม่ลืมหรอกทุกคนมันก็จะฝังเข้าในแก่นลึกของเขาแหละพอถ้าเราไปสัมผัสหรือว่าถ้าเราไปคลุกคลีกับภาษาเดิมมากๆอย่างเงี้ยถึงในอนาคตเขาโตเขาไปทำงานหรือว่าเขาไปเรียนเนี่ยถ้าไป คลุกคลีกับภาษาเดิมอาจจะเป็นเร็วกว่าคนอื่นในในความคิดของเบลนะเบลก็ไม่รู้หรอกขนาดเบลไม่เคยได้สัมผัสภาษาเนี้ยพอไปอยู่เราก็เป็นคนช่างซักถามหรือว่าช่างสังเกตอะไรเงี้ยมันก็เลยพูดได้ฟังได้บ้างอะไรเงี้ยถ้าไปเรียนจริงๆอ่ะ ทุกคนก็สามารถทำได้ขอแค่เราตั้งใจแค่นั้นแหละเบลเชื่อเสมอว่าเด็กๆอ่ะถ้าเขาไปโตขึ้นเจอไปเจอโลกภายนอกหรือว่าเขาอยากได้สัมผัสภาษาเนี่ยยังไงก็พูดได้เพราะว่าพี่อดินเขาก็ไม่ลืมนะทุกคนว่าเอ่อเขาฟังได้นะเขาฟังภาษานี้ได้แต่ว่าบางคำเขาก็ลืมบางคำเขาทักทาย say hello เนี่ยพี่อดินพูดได้แต่ว่าคำเป็นคำศัพท์ยาวๆใหญ่ๆอะไรเงี้ยอดินก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าจำไม่รู้ว่าพูดยังไงแล้วลืมแต่ว่าฟังได้ไหมรู้เรื่องแต่ก็ตอบเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยก็มีนะทุกคนบางครั้งที่เบลได้ยินที่เขาคุยกันนะนะคุยกันกับอ่าพ่อเขานะทุกคนคือเขาก็โทรมาหากันใช่ไหมล่ะในโทรศัพท์ของพี่อดินเหมือนที่เบลเล่าให้ทุกคนฟังนั่นแหละเขาก็คุยกันแต่ว่าอ่าก็ไม่ได้โทรมาขนาดนั้นนะทุกคนบางครั้งก็จะโทรมาบ่อยบางครั้งก็จะนานๆโทรมาทีอะไรอย่างเงี้ยคือเบลก็ไม่ได้แบบไปยุ่งเกี่ยวกับโทรศัพท์อดินมากมายอะไรอย่างเงี้ยไงทุกคนอดินเลิกเรียนมาทำการบ้านเสร็จเขาก็จะเปิดโทรศัพท์ใช่ไหมล่ะก็ถ้ามีคนโทรมาก็ไม่ก็คุยถ้าไม่ไม่ได้โทรมาอดินเขาก็ไม่ได้แบบมากมายก็เราก็ไม่ค่อยได้แบบว่าพูดว่าอ่าน้อยใจหรืออะไรไม่มีนะทุกคนเด็กๆเขาก็โอเคมากเขาไม่ค่อยแบบอ่า พีคเรื่องนี้สักเท่าไหร่เนาะก็คือกินอิ่มนอนหลับเวลานอนก็คือถ้าไปโรงเรียนก็นอนสองทุ่มอย่างเงี้ยตื่นหกโมงอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนชีวิตก็วนอยู่อย่างนี้และตัวเบลเองก็มีแค่อ่าหน้าที่อ่าพาลูกไปส่งโรงเรียนแล้วก็ทำหน้าที่เป็นแม่ของเราให้ดีแค่นั้นเลยส่วนเรื่องภาษาถ้าอยากเพิ่มเติมโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งเสริมกันไปนะคะถ้าเราไปคุกคีกับภาษาเดิมอาจจะพูดได้เร็วกว่าคนอื่นด้วยซ้ำแล้วก็พอเรามาอยู่เนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปมันก็เลยทำให้เราพูดแต่ภาษาภาษาไทยมากกว่านะทุกคนอันนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะคะตัวเบลเองก็ไม่ได้เก่งภาษาทางนู้นมากมายเบลพูดได้แค่แบบ say hello เหมือนกันแล้วก็ไปไหนเอาตัวรอดได้เฉยๆนะทุกคนก็ไม่ค่อยได้เก่งขนาดนั้นพูดถามสัพเพเหระได้แต่เอาเป็นทางการเบลก็พูดไม่ได้เหมือนกันทุกคนอ่านยิ่งไม่ได้เลยดูหนังฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างดูภาพประกอบเอาอะไรแบบนี้นะยิ่งพอมาอยู่อย่างเงี้ยเราไม่ได้พูดนานๆหรือว่าเราไม่ได้แบบว่าฟังบ่อยๆเงี้ยมันก็จะลืมไปแล้วนะทุกคนบางคำเบลก็ลืมเบลก็พูดไม่ได้เลยวันนี้กินข้าวพี่บ้านพี่เตยเสร็จนะทุกคนเบลก็พาเด็กๆกลับมาที่บ้านนะคะเบลเองสั่งกล่องมาด้วยกล่องพัสดุก็เลยแบกกล่องพัสดุขึ้นรถมาพอมาถึงบ้านก็ไม่พิรีพิตองอะไรมากมายทุกคนเราก็เลยมาทำงานสวนของเรากันต่อสวนผักของเบลเบลจะทำวันละบล็อกสองบล็อก วันละล็อกสองล็อกนะทุกคนสองล็อกคงไม่ได้วันหนึ่งอ่ะได้แค่ล็อกหนึ่งก็หมดแบบหมดวันแล้วนะเบลทำตั้งแต่มันตอนมันสว่างประมาณสี่โมงเย็นเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วเกือบจะหกโมงเริ่มมืดแล้วนะทุกคนต้องได้เปิดไฟแล้วยุงก็มาเยอะแล้วค่ะทุกคนค่ะเบลบอกเด็กๆไปอาบน้ำเนาะเบลก็จะถมดินใส่ตรงอิฐบล็อกตรงนี้เพราะว่าถ้าเราตั้งอิฐบล็อกเลยอ่ะเวลาลมพัดมาหรืออะไรเงี้ยมันก็จะล้มถ้าเราเอาขุดดินสักเล็กน้อยให้มันเป็นร่องอย่างเงี้ยเราเอาเอาอิฐไปวางแล้วก็เอาดินถมยัดยัดเข้าไปอ่ะนางก็จะไม่ล้มแล้วก็จะให้อยู่ในสภาพคงเดิมเวลาที่เรารดน้ำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะดีกว่าที่เราไม่ได้แบบยึดอะไรไว้เลยนะทุกคนทำให้มันเป็นเอ่อเป็นล็อกเป็นล็อกแบบนี้มันก็สวยงามนะคะทุกคนค่ะเบลคิดว่ามันก็คงจะสวยงามเนี่ยเพราะในอนาคตมันอาจจะมีอะไรแปลกตาทุกคนไปบ้างเบลคิดไว้ในหัวเยอะมากอะไรแต่ยังไม่ได้แบบทำตอนนี้หรอกทุกคนทำ เบลก็อยากจะให้สวนผักมันสวยงามเนอะทุกคนเวลาที่เราปลูกผักหน้าหนาวไงตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็นแปลงผักเลยด้านหลังเราก็ปลูกกล้วยปลูกผลไม้ไปนะคะมันก็ดีกว่านะทุกคนเพราะว่าด้านหลังมันก็ยุงเยอะหอยทากมันก็เยอะอะไรเงี้ยแต่เบลอะชอบบรรยากาศที่แบบมีสวนผักอยู่หน้าบ้านมองเข้ามามันดูสวยงามร่มรื่นดีนะทุกคนเอาโต๊ะเอาอะไรมาตั้งอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ดีเหมือนกันนะในความรู้สึกเบลนะเบลเวลาเบลทำอะไรอ่ะเบลก็จะทำมันออกมาจากความรู้สึกเรานี่แหละเพราะว่าเราอยู่บ้านตลอดเวลาอย่างที่เบลบอกอะทุกคนเบลไม่ค่อยได้ไปไหนคือไปส่งลูกกลับมาก็วนเข้ามาอยู่ในบ้านเงี้ยไม่อยู่บ้านพี่เตยก็อยู่บ้านตัวเองก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะทุกคนเวลาเพื่อนเพื่อนก็จะมีแค่ใครก็จะมีแต่พี่เพนอย่างเงี้ยมาหาที่บ้านบางครั้งเบลก็ไปหาพี่เพนที่บ้านอย่างเงี้ยก็มีนะก็จะไม่ค่อยได้แบบว่าอ่ามีเพื่อนเยอะเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนะเยอะโอ้ยเบลอยู่ไม่ติดบ้านเลยแหละทุกคนไปแต่ละแต่แต่แต่น้ำหมูค่ะพอเบลกลับมาบ้านครั้งเนี้ยเบลรู้สึกว่าเบลอะโตขึ้นมากเลยทุกคนเป็นแบบผู้ใหญ่เต็มตัวเลยคือแบบคิดได้แล้วอีหยังจังสินะแต่เมื่อก่อนเบลไม่ได้คิดได้อย่างนี้นะทุกคนไปมิแต่ไปไปอย่างเดียวอยู่ไม่ติดบ้านแต่พอไปเจออะไรมาจริงๆมันมันได้ทดสอบชีวิตเรานะก็คืออยู่บ้านติดเป็นคนรักบ้านแล้วคราวเนี้ยเอออยู่บ้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่น้ำบ้านอืมดีกว่าไปแล้วก็อันเนี้ยเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้มีเวลาว่างหรอกคือแป๊บทำแป๊บเดียวเราก็ต้องไปดูลูกแล้วคือทำงานอย่างเงี้ยก็มองลูกไปด้วยลูกก็พากันไปอาบน้ำแล้วก็แต่งเสื้อผงเสื้อผ้าให้ลูกหากับคงกับข้าวให้พาเขาเข้านอนอะไรเงี้ยกว่าเขาจะโตก็คงอีกนานนู่นแหละทุกคนกว่าเบลจะเป็นสาวอีกครั้งก็นู่นแหละรอให้ลูกโตนะให้เขาดูแลเจ้าของได้ถ้าเขาดูแลตัวเองได้อยู่แบบว่าโลกภายนอกได้อะไรเงี้ยเราก็จะคอยเป็นกำลังใจในให้อยู่ห่างๆแล้วแค่นี้เบลก็ภูมิใจแล้วที่ว่าเราเราคนนึงก็ทำหน้าที่ของเราได้ดีเหมือนกันนะเบลก็จะเฝ้ามองดูลูกอยู่ห่างๆแล้วก็ให้กำลังใจเขาแล้วก็ตักเตือนเขาอยู่ห่างๆนะทุกคนแล้วก็ให้เขาตัดสินใจเองเหมือนที่เบลออกไปใช้ชีวิตภายนอกก็แบบออกไป ไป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 สุดท้ายเราก็กลับมาอยู่ดีทุกคน แปลงผักแปลงที่สองของเบลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ พรุ่งนี้เรามาเริ่มแปลงที่สามกันเลยค่ะ มีอยู่ประมาณหกเจ็ดแปลงนี่แหละ เออ เอาเฮ็ดลงไป <laughs> เจ็ดวันนี่จะเสร็จไหมทุกคน แต่ว่าเบลคิดว่าน่าจะเสร็จเร็วอยู่หรอก เพราะว่าถ้าเบลมีเวลาเนี่ย เออ เบลจะเฮ็ดได้ประมาณ ถ้าทำทั้งวันเลยนะทุกคน เบลน่าจะทำได้ประมาณสองแปลงอยู่นะ เพราะว่ากลางวันนี่มันแบบตอนเที่ยงน่ะมันร้อนเด้ แต่ว่าทำตอนเช้าตอนกลางแบบห้าสี่ห้าโมงเย็นเนี่ยมันบรรยากาศดี ทำงานแบบไม่เหนื่อยเลย สำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บายบาย สวัสดีค่ะ